9 มัจจุมาร ตอนหักหาญสามมารร้าย มิคาดอูห่วมสะบัดกระบี่ไปด้านหลังตามสภาวะ ปลายกระบี่จี้ใส่ตัวกระบอก หยิบยืมสภาวะหลบวูบมาทางด้านหลัง เบ้ห้วยห้วย แววเสียงโครมโครมสองคราประทับหัดใหญ่ของผู้พเนจรอัคคีกระแทกถูกกระบองพวกพ้องเดียวกัน จนเบ้ห้วยห้วยเซถอยไปสามก้าว ตัวเองก็ถูกเบ้ห้วยห้วยคุกคามถอยไปก้าวใหญ่ อูห่วมฉกฉวยโอกาสนั้นฟันกระบี่ออก กรีดวาบใส่ผู้พเนจรอัคคีดุจประกายสายฟ้า แววเสียงดังขวับ แขนเสื้อผู้พเนจรอัคคีถูกฟันขาดไปแถบหนึ่ง แขนขวาทั้งข้ามแทบถูกฟันขาดสะบั้น เบ้ห้วยห้วยยามกระทันหันถูกพลังประทับหัดใหญ่ กระแทกสองแขนชาด้าน ไม่อาจจู่โจมลงมือพลันแววเสียงชายเสื้อปะทะลมอย่างแผ่วเบา หางตาอูห่วมเหลือบเห็นสตรีชรานั้น กระโดดโลดแล่นไปอย่างต้นไม้ใหญ่ที่ตนซ่อนซากศพเล้าเจียหง อูห่วมแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองคุมกระบี่ลอยตัวขึ้น ทะลวงแทงใส่กลางหลังสตรีชรานั้น สตรีชรานั้นฉกฉวยโอกาสที่เบ้ห้วยห้วยและผู้พเนจรอัคคีกลุ่มจู่โจมอูห่วมคิดอ้อมเป็นหลังต้นไม้ค้นหาลายแทงหนังแพะจากซากศพเล้าเจียหง ขณะจะบรรลุถึงหน้าต้นไม้พลันรู้สึกมีพลังกระบี่พุ่งวาบถึงกลางหลัง ถึงกับใจหายวาบหมุนคว้างหลบเลี่ยงมาด้านข้าง อูห่วมพอคุกคามสตรีชราหมุนคว้างหลบเลี่ยง จึงละเลี้ยวลงที่หน้าต้นไม้กล่าวเสียงเย็นชา ท่านเป็นสตรีเพศไฉนแก่งแย่งช่วงชิงสิ่งของผู้อื่นด้วยหรือ สตรีชราตวาดด้วยโทสะ เด็กน้อยมิทราบเป็นตายร้ายดีลองรับอาวุธเราเล้งสัวเหลาเล่า นางเฒ่าภูเขาเล้งสัวดู ขาดคำกลับยกมือปลดต่างหูลงมาสะบัดซัดออกจากมือ ต่างหูนี้เป็นอาวุธลับประจำตัวนาง ประกบซ้อนกัน10 กว่าอัน พอถูกซัดออกโดยแรง ก็พุ่งหลุดออกไป แววเสียงดังอึงโอนต่างหูทั้ง10 กว่าอันพุ่งฉวัดเฉวียนกลางอากาศ จู่โจมใส่ดุจฝูงตั๊กแตนโฉบลง อูห่วมเห็นต่างหูพร่าพลายอยู่เบื้องหน้า จึงควงกระบี่อ่อน ตัวกระบี่ถูกดัดเป็นวงโค้งแผ่ประกายเย็นเยือกออกพื้นใหญ่ ต่างหูที่พุ่งวนเข้ามาถึงกลับถูกฟันหักไป6 อัน ที่หลงเหลือพอปะทะกับบ้านกระบี่ล้วนปลิวกระจายกระจายไป นางเฒ่าเล้งสัวเห็นอาวุธลับประจำตัวถูกทำลาย สร้างความขุ่นแค้นแน่นอกร้องชักชวนว่า พวกเราปิดชีวิตมันก่อนค่อยค้นหาลายแทงหนังแพะ พลางตะปบไม้เท้าดำมาเบื้องด้ามหนึ่ง กวาดจู่โจมใส่ชายโครงด้านซ้ายอูห่วม เบ้ห้วยห้วยและผู้พเนจรอัคคีล้วนเป็นมารร้ายอื้อฉาว ไม่คำนึงถึงกฎระเบียบวงนักเลง ยามนั้นพอฝั่งเบ้ห้วยห้วยกระแทกกระบอกประหลาด จู่โจมใส่ร่างซีกขวาอูห่วม ผู้พเนจรอัคคีกลับสื่อเข้ามาจากด้านหน้าสะบัดฟาดประทับหัตถ์ใหญ่ ออกเป็นครบสอง เงาฝ่ามือใหญ่โตมโหฬารขณะจะประทับลง อูห่วมพันหงายร่างท่อนบนไปด้านหลัง เมื่อเป็นเช่นนั้นฝ่ามือข้างนั้นจึงกดประทับพาดผิด ผู้พเนจรอัคคีรีบโน้มร่างท่อนบนไป ไม้กดฝ่ามือลง เพิ่งโน้มร่างไปอูห่วมพันเตะกราดเท้าซ้ายออก ผู้พเนจรอัคคีคิดไม่ถึงอูห่วมจะเตะออกอย่างกระทันหันเสียหลักการทรงตัวล้มหงายไปด้านหลัง ตำแหน่งที่มันล้มลงพอดีอยู่ใต้รัศมีไม้เท้าของนางเฒ่าเล้งสัว สร้างความแตกตื่นแก่นางจนหน้าแปรเปลี่ยนไปรีบบิดไม้เท้ากระแทกเฉียงเฉียงลง เสียงโครมดังหนักๆหัวไม้เท้ากระแทกใส่พื้นดิน จนเป็นหลุมลึกแห่งหนึ่ง สะเก็ดศิลาฝุ่นละอองกระเซ็นต้องศีรษะใบหน้าผู้เป็นเนจรอัคคี แทบเป็นวินาทีเดียวกันอูห่วมยืดตัวตรง กวาดกระบี่ออกตามสภาวะเสียงโลหะปะทะกันดังขึ้นอีกครา กระบองเบ้ห้วยห้วยถูกกระแทกเบนเบือน ร่างเซถลาเสียหลักเล็กน้อย นางเฒ่าเล้งสัวร้างไม้เท้ากลับ ผู้เป็นเนจรอัคคีก็กระโดดปราดขึ้นไม่คำนึงถึงฝุ่นละอองบนใบหน้ากราดฟาดใส่อูห่วม อูห่วมขวางกระบี่อ่อนเพิ่งปิดสกัดท่าฝ่ามือฝ่ายตรงข้าม เบ้ห้วยห้วยก็กุมกระบองสะอึกเข้ามาตรวงใส่ชายโครงด้านขวา อูห่วม อูห่วมลดข้อมือวูบกรีดกระบี่อ่อนเฉียงเฉียงปิดป้องกระบองเบ้ห้วยห้วยไว้ นางเฒ่าเล้งสวยเห็นอูห่วมรับมือศัตรูสองคน จึงฉกฉวยโอกาสสอดแทรกเข้ามาเสือกส่งไม้เท้าใส่ขั้วหัวใจอูห่วมอย่างดุดัน อูห่วมคิดไม่ถึงฝ่ายตรงข้ามเป็นสตรีมีหนำซ้ำอายุสูงวัยกลับใช้กระบวนท่าโหดเหี้ยมอำมหิตปานนี้ ดังนั้นฟันกระบี่อ่อนขึ้นปะทะอย่างหักโหม แววเสียงตึงใหญ่ประกายไฟแลบกระจาย นางเฒ่าเล้งสัวถูกกระแทกเสถอยไปสามก้าวไม้เท้าแทบหลุดกระเด็นจากมือ ผู้เป็นเนจรอัคคีเห็นมันสามกุ้มรุมจู่โจมอูห่วมกลับไม่อาจชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบแม้แต่น้อยเรื่องราวหากแพร่สะพัดออก มันสามไหนเลยแบกหน้าคลุกคลีในวงนักเลงได้ ขบคิดถึงตอนนี้ร้องตวาดสุดเสียงกราดฟาดประทับหัตถ์ใหญ่ ออกอย่างสุดเรี่ยวแรงได้ยินอูห่วมตวาดว่า อยู่ ย่อกายลงเสือกแทงกระบี่ขึ้นแผ่รังสีออกสายหนึ่ง รังสีกระบี่นี้แฝงกำลังภายในเปี่ยมล้น จึงแกร่งกล้าออกกล้าแข็งเหลือประมาณ ต่อให้เป็นศิลาแลงยังต้องถูกทะลวงทะลุ ผู้พเนจรอัคคีเพิ่งฟาดประทับหัตถ์ใหญ่ออก ก็ถูกปลายกระบี่อ่อนจี้ใส่อย่างถนัดถนี บังเกิดอาการเจ็บแปลบปราบจับจิตส่งเสียงแผ่ร้องออกมา เพิ่งจู่โจมถูกผู้พเนจรอัคคีนางเฒ่าเล้งสวงก็กวาดไม้เท้าด้วยท่าห้วยเศร้าช่วยกุลกวาดฟาดทั้งกองทัพมาถึงชายโขลงอูห่วมแล้ว อูห่วมพันขยับสองไหลปูพึ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าปล่อยให้พลังไม้เท้าเฉียดผ่านใต้เท้าไป กระหน่ำฟาดฝ่ามือซ้ายลง เสียงฉาดดังสดใสพลังฝ่ามือประทับถูกหัวไหลนางเฒ่า เล้งสัวอย่างถนัดถนี กระดูกไหลคลาดเคลื่อนจากกัน นางกล้ำเกินความเจ็บปวดใช้ท่วงท่าขาห่วงหุ้นตลบเมฆพิสดารหงายร่างตีนกาไปด้านหลัง เพิ่งทิ้งตัวลงเห็นผู้พเนจรอัคคีหันกายไป วิ่งตะบึงออกจากดงไม้แล้ว ที่แท้เส้นเอ็นชีพจรผู้พเนจรอัคคีถูกรังสีกระบี่อูห่วมกระแทกขาสะบั้นนับแต่นี้ไม่สามารถใช้ประทับหัตถ์ใหญ่ออกหากไม่รีบรักษาพยาบาลแขนทั้งข้างต้องทุพพลภาพ นางเฒ่าเล้งสัวเห็นผู้พเนจรอัคคีหลบหนีไปก่อนทราบดีว่าต่อให้โถมเข้าเสี่ยงชีวิตรังแต่แสหาความอัปยศโอสูใส่ตัว อย่าว่าแต่กระดูกไหล่ซ้ายนางคลาดเคลื่อนจากกัน แขนทั้งข้างปล่อยห้อยลงอย่างอ่อนล้า ยึดถือไม้เท้าด้วยมือขวาข้างเดียว มาดแม้มีความคิดเสี่ยงชีวิตก็ทำไม่ได้ ดังนั้นเลียนเยี่ยงผู้พเนจรอัคคีไม่แยแสสนใจเบ้ห้วยห้วยหมุนกายโถนตามติดออกจากดงไม้ เบ้ห้วยห้วยเห็นถนัดชัดตาว่าอูห่วมสามารถแผ่พุ่งรังสีกระบี่ถึงกับสะกดหมันตะลึงหลานกับที่ไม่ทันข่มสติระงับใจผู้พเนจรอัคคีนางเฒ่าเล้งสัวก็ทยอยหลบหนีแล้ว เบ้ห้วยห้วยพึ่งประวัตินึกถึงตัวเองพลันเห็นอูห่วมกวาดตามา สร้างความแตกตื่นแก่มันจนถอยกายไปก้าวใหญ่อูห่วมกล่าวว่า ท่านยังไม่ไปอีกหรือ กล้ามเนื้อบนใบหน้าเบ้ห้วยห้วยกระตุกเข้าหากันกล่าวว่า เราหากไม่อาจบัญญัติวิชาขึ้นใหม่นับแต่นี้ไม่ขอเข้าสู่แผ่นดินตรงง้วนอีก จบคำหันกายโลดแล่นจากไป อูห่วมไม่ไล่ล่าตามเพียงมองตามเงาหลังฝ่ายตรงข้ามจนลับตา คำนึงในใจในผู้คนทั้งสามนับว่าเบ้ห้วยห้วยยังมีท่าแท้นักสู้อยู่บ้าง พรานฉุกคิดถึงเล่าเจี๋ยหงรู้สึกฝ่ายตรงข้ามเมื่อเสียชีวิตแล้ว ไม่บังควรปล่อยให้ทอดซากอุจจาด ตนเมื่อประสบพบเหตุ ย่อมสมควรทำหน้าที่กลบฝัง ดังนั้นใช้กระบี่อ่อนขุดดินกลางดงไม้เป็นหลุมลึกพอประมาณเคลื่อนย้ายซากศพเล้าเจี๋ยหงจากหลังต้นไม้ทำการกลบฝัง จับจ้องมองหลุมฝังศพที่นูนสูงอูห่วมคำนึงขึ้น มันหากไม่ใช่ครอบครองลายแทงหนังแพ้ผืนหนึ่งคงไม่ตกเป็นเป้าไล่ล่าของผู้พเนจรอัคคีและพวกทั้งสาม ขบคิดถึงตอนนี้บังเกิดความพิศวงสงสัยครุ่นคิดในใจ มิทราบลายแทงนั้นมีความพิเศษพิสดารใด ภาพวาดนั้นบ่งชี้สถานที่ใด เมื่อครู่อูห่วมเคยคลี่ดูหนังแพะผืนนั้นโดยคร่าวๆ ประจวบกับผู้พเนจรอัคคีและพวกเร่งรุดมาถึง จึงซุกเก็บหนังแพะไว้ไม่ได้ชมดูโดยละเอียด อูห่วมจึงล้วงหนังแพะออกมาอีกคราเพ่งพิจารณาโดยละเอียด เห็นวาดรูปชายชราเปลือยเปล่าผู้หนึ่ง อยู่ในท่ายืนห้อยหัวกลับ มือถือกระบี่ขนาดใหญ่เล่มหนึ่งทำท่าซัดใส่ภูเขาไฟลูกหนึ่ง ภูเขาไฟลูกนั้นอยู่บนเกาะกลางทะเล ทั่วทั้งเกาะปราศจากพืชพันธุ์ต้นหญ้างอกเงยแม้แต่น้อย อูห่วมขมวดคิ้วคำนึงขึ้น ภาพวาดนี้ประหลาดนัก กลางทะเลไฉนมีภูเขาไฟ ชายชราทำท่าซัดกระบี่ใส่ภูเขาไฟใหญ่กัน ที่ขบคิดไม่เข้าใจคือ ภาพทะเลบนภาพวาดหมายถึงท้องทะเลใด ชมดูอยู่ชั่วขณะ ยังสังเกตความในของภาพวาดไม่ออก มิทราบผู้พเนจรอัคคีและพวก สืบเสาะหาหนังแพะผืนนี้ด้วยจุดประสงค์ใด คิดไปคิดไป ประวัตินึกถึงตั้งจุยเล้งไต่ยี่ในโรงเตี๊ยมขึ้นมา อูห่วมเพิ่งได้คิดร่ำร้องในใจ มิทราบตอนนี้เป็นเวลาใดแล้วเราเสียเวลากับเรื่องนี้ไปมากหลาย ตั้งโกนี้และไต่ยี่คงรอคอยจนร้อนรุ่มนัก ขบคิดถึงตอนนี้ซุบเก็บหนังแพะผืนนั้นไว้ในอกเสื้อถลานออกจากดงไม้ แหงนหน้ามองท้องฟ้าเห็นจันทราลอยอยู่กลางศีรษะแสดงว่าใกล้เที่ยงคืนแล้ว อูห่วมรีบทุ่มเทวิชาตัวเบาโลดแล่นสู่บริเวณชานเมือง ตอนนี้เป็นยามเที่ยงคืนบนท้องถนนปราศจากผู้คนสัญจร เห็นที่ไกลตาแขวนโคมแดง สลักอักษรโรงเตี๊ยมไซโอ อูห่วมเร่งรุดถึงหน้าโรงเตี๊ยมเห็นหลังคอกเสมียนภายในโรงเตี๊ยม มีผู้รับใช้นั่งสับประงกเพียงคนเดียว ผู้รับใช้พอแว่วเสียงฝีเท้ากระทบโสตค่อยลืมตางวงเงียขึ้น เห็นเป็นบุรุษหนุ่มแปลกหน้า รีบผุดลุกขึ้นอ้อมคอกเสมียนออกมากล่าวว่า กงจื้อคิดพำนักโรงเตี๊ยมหรือ อูห่วมกล่าวถามว่า ผู้รับใช้ขอถามก่อนหน้านี้มีสตรีสองนางเข้าพำนักโรงเตี๊ยมท่านหรือไม่ หามีไม่ อูห่วมงงงันวูบกล่าวว่า ไม่มีจริงๆหรือ ค่ำคืนนี้มีบุรุษสามคนเข้าพำนักโรงเตี๊ยมมี ไม่มีสตรีปะปนแม้สักคนเดียว อูห่วมขมวดคิ้วเข้าหากัน ตนกำชับตั้งจุ๋ยเล้งและไต่ยี่รุดมาพำนักโรงเตี๊ยมไซโอ พวกนางเมื่อไม่เข้าพำนักดึกดื่นค่ำคืนเช่นนี้มิทราบไปที่ใดแล้ว อูห่วมคำนึงในใจ หรือพวกนางประสบเหตุแปรเปลี่ยนใดในระหว่างทาง ความคิดพอวูบบังเกิดความร้อนรุ่มขึ้นมา กล่าวว่า ขอบคุณที่บ่งบอก จบคำหมุนกายพุ่งปราดออกจากโรงเตี๊ยม ผู้รับใช้เห็นสองเท้าอูห่วมลอยขึ้นจากพื้นสาดพุ่งกระเดี่ยวก็ออกจากประตูโรงเตี๊ยม สร้างความแตกตื่นตระหนกร่ำร้องว่า มันไฉนบินได้ อูห่วมพอออกจากโรงเตี๊ยมค่อยฉุกคิดขึ้น ดึกดื่นค่อนคืนเช่นนี้จะเสาะหาพวกนางจากที่ใดหรือ ยามอับจนปัญญาได้แต่โลดแล่นโดยไร้จุดหมาย สอดสายสายตาค้นหาเงี่ยหูสดับฟังตลอดทาง รอจนเงยหน้าขึ้นพบว่าตนออกจากตัวเมือง พลันนึกได้ว่าตนเองแยกทางกับตั้งจุ๋ยเล้งและไต่ยี่ภายในเมือง สมควรเริ่มต้นสืบเสาะตั้งแต่จุดแยกทางการจึงถูกต้อง ขณะจะหันกายกลับเข้าตัวเมืองพลันเห็นที่ห่างไป มีแสงสว่างกลุ่มหนึ่งคล้ายเป็นตัวตึกแถบหนึ่ง อูห่วมอดครุ่นคิดไม่ได้นั่นเป็นตึกรามของผู้ใดหรือ พอครุ่นคิดเช่นนั้นสาวเท้าไปอย่างลืมตัว และเห็นตัวตึกปลูกห้องหับเกือบ20หลังก่อกำแพงล้อมรอบ แสงสว่างนั้นสาดลอดออกจากภายในตึกนั่นเอง ขณะห่างจากเขตตึกช่วงหนึ่ง ในพงหญ้าละแวกใกล้เคียง พลันบังเกิดเสียงสวบสาบดังขึ้น อูห่วมฉุกใจคิด เงี่ยหูสดับฟังได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งร่ำร้องว่า พี่น้องทั้งหลายเราสอพบเอียเท้านั้นแล้ว จากนั้นเป็นเสียงตบมือส่งสัญญาณ เงาร่างสามสายถาโถมมาจากสามทิศทาง อูห่วมพันขยับกายวูบทะยานขึ้นบนต้นไม้ข้างเคียงต้นหนึ่ง ซุกซ่อนร่องรอยไว้ครุ่นคิดขึ้นเฮียเท้าปีศาจอันใดหรือคนที่ซ่อนกายในพงหญ้าคือตั้งโกเนียและไตยี่ ขบคิดถึงตอนนี้ปรากฏเงาร่างอ่อนแอนสายหนึ่งพุ่งขวับออกจากพงหญ้า เงาร่างนั้นมีเพียงสายเดียวย่อมไม่ใช่ตั้งจุ๋ยเล้งและไตยี่ เพียงแต่ร่างอ่อนแอนแน่งน้อยแสดงว่าเป็นสตรีจริงๆ ได้ยินสตรีนางนั้นตวาดว่าโจรร้ายรับกระบี่ แววเสียงโลหะปะทะกันดังเปลืองปราง ชายฉกรรจ์ทั้งสามถูกกระแทกถอยไปหลายก้าว อูห่วงเพิ่มพบว่าใบหน้านางคุมแพรเบาบางชั้นหนึ่งซุ้มเสียงกลับคุ้นหูยิ่ง ชายฉกรรจ์ทั้งสามยึดถืออาวุธลักษณะต่างๆถดถอยแล้วสื่อเข้าหาอีกครา ดรีนางนั้นพันสะบัดกระบี่ในมือใช้ออกด้วยกระบวนท่าพลิกแพลงเผ็ดร้อน จู่โจมใส่ชายฉกรรจ์กระชับพลั่วผู้หนึ่ง แววเสียงดังฉึกหยาดโลหิตสาดกระจายหัวไหล่ชายฉกรรจ์กระชับพลั่วถูกทะลวงใส่หนึ่งกระบี่ ชายฉกรรจ์กระชับพลั่วเดือดดาลเป็นการใหญ่แผ่นแหงหน้าส่งเสียงขู่คิดระดมพวกพ้องออกมา มีค่าเสียงกู่เพิ่งเปล่งจากปากหลอดคอพันปวดแปลบสัพพสำเนียงชะงักขาดหาย ที่แท้อูห่วมลอบปลิดใบไม้ใบหนึ่งสะบัดซัดใส่ลำคอมัน ป้องกันไม่ให้ส่งเสียงร้องออกมา โดยนีคมหน้าเห็นชายกันนั้นตะลึงหลานกับที่ พันสะบัดฟาดฟันกระบี่ออกปิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามทันที อูห่วมผ่านละลิ้วลงจากต้นไม้ร่ำร้องว่า โปรดละเว้นชีวิตคนสองคน ที่แท้อูห่วมคิดสอบถามถึงร่องรอยตั้งจุยเล้งจากปากคำชายฉกรรจ์ทั้งสองดังนั้นส่งเสียงตวาดห้าม ซุ้มเสียงเพิ่งเปล่งจากปากเห็นประกายกระบี่แปลบปาบสองครา โดยดีคุมหน้าฟาดฟันกระบี่ตามติดใส่ ชายฉกรรจ์ที่หลงเหลือทั้งสองได้ยินพวกพ้องเพิ่งเปล่งเสียงจากปากก็ถูกฟันล้มตายลง เพิ่งตะลึงลานวูบประกายกระบี่ก็จู่โจมถึงตัว เสียงแผลร้องไม่ทันเปล่งจากปากทั้งสองพากันล้มหงายลงเสียชีวิต อูห่วมเพิ่งละลิ้วร่างลงสัมผัสพื้นชายฉกรรจ์ทั้งสองก็ทอดร่างกลายเป็นซากศพต้องโพล่งว่า ท่านไฉนไล่ล่าข้าจนสิ้นซากหรือ โดยนีคุมหน้าไม่ตอบคำ กลับหันกายพุ่งปราดจากไป อูห่วมไม่ทราบนางไฉนผละอย่างกระทันหันเห็นนางโลดแล่นไปยังตัวตึกนั้นต้องคำนึงขึ้น หรือนางคิดบุกเข้าตัวตึกนั่นที่แท้เป็นตัวตึกของผู้ใด หวนนึกถึงตัวตึกนี้จัดหน่วยยามรักษาการ ย่อมไม่ใช่บ้านช่องผู้คนธรรมดา หรือว่าตั้งจุยเล้งและไต่ยี่หลงพักเข้าตัวตึก ขบคิดถึงตอนนี้เห็นเงาร่างหลายสายพุ่งปราดปราดออกจากตัวตึกแสดงว่าได้ยินเสียงกูเร่งรุดออกมาสืบเสาะ อูห่วมพันมาเกิดความคิดเข้าตัวตึกไปสอหาตั้งจุยเล้งขบคิดในใจ เพียงแต่เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ในตึกย่อมเพิ่มการระแวดระวังเราสมควรลอบเร้นเข้าไปจึงสามารถดำเนินการสืบเสาะ ดังนั้นหลบเลี่ยงจากหูตาผู้คนเหล่านั้นสืบเสาะถึงหน้าตัวตึก เหลือบเห็นชายฉกรรจ์คุมผ้าคลุมไหล่สองคนลาดตระเวนผ่านไป ได้ยินหนึ่งในจำนวนนั้นกล่าวว่า ค่ำคืนนี้กลับมีศัตรูบุกรุกตึกนับแต่เราเข้าสังกัดตัวตึกนี้ ยังไม่เคยมีเรื่องเช่นนี้มาก่อนชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่งกล่าวว่า ฟังว่าเมื่อครู่จึงจู้ประมุขหมู่บ้านคร่ากุมสตรีมาคุมขังไว้เรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่ คนแรกนั้นส่งเสียงดังสู้กล่าวว่า ท่านยามอยู่ลับหลังจึงจู้อย่าได้สนทนาถึงความนี้เราสามารถบอกต่อท่าน แต่ท่านหากแพร่งพรายออกไปจึงจู้ต้องเปลี่ยนชีวิตท่านแน่นอน ชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่งแลบลิ้นออกมากล่าวว่าอย่างนั้นท่านอย่าได้บ่งบอกหาไม่ก็กระซิบเบาๆที่ข้างหูเรา คนแรกนั้นซุบซิบที่ข้างหูชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่ง กล่าววาจาเบาๆหลายประโยค อูห่วมหลบซ่อนอยู่หลังก้อนหิน ม่านแม้นเงี่ยหูสดับฟัง แต่ไม่ได้ยินชัดเจน เพียงเห็นชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่ง ปากอ้าตาค้าง สีหน้าเปี่ยม แววตื่นเต้นตระหนก อูห่วมคำนึงในใจ เมื่อครู่มีสตรีถูกฆ่ากุมมา หรือเป็นตั้งโกเนียหรือ ขณะครุ่นคิดหยิบฉวยหินเล็กๆขึ้นจากพื้นสองก้อน ดีดพุ่งออกไป ชายฉกรรจ์ทั้งสองซุบซิบสนทนากันไม่จบสิ้น จุดขี้มึงที่ใต้ราวนมคล้ายถูกมดกัดใส่เขี้ยวหนึ่ง ต่อทั้งร่างชาด้าน ไม่อาจกล่าววาจาใดได้ อูห่วมกระโดดปราดออกจากที่ซ่อน ท่าฝ่ามือกับกลางหลังชายฉกรรจ์คนแรกนั้นคลายจุดให้กับมัน กล่าวเบาๆ อย่าได้ส่งเสียงร้อง ท่านหากส่งเสียงร้องสักครึ่งคำข้าพเจ้าจะกระแทกชีพจรหัวใจท่านขาดสะบั้น ชายฉกรรจ์นั้นสะท้านทั้งร่างเหลียวหน้าหมอกอูห่วม กล่าวเสียงสั่นสะท้าน ท่านเป็นใคร อูห่วมกล่าวเสียงเย็นชา ท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยวบัดนี้ตอบคำถามข้าพเจ้า จึงจู้พวกท่านเรียกว่าอะไร จึงจู้นามเท้าแป๊ะทิว อูห่วมทวนคำในใจ เท้าแป๊ะทิวหรือไม่เคยได้ยินมาก่อน ยามนั้นเค้นเสียงว่า บัดนี้ข้าพเจ้าจะสอบถามท่าน ท่านหากโป้ปดสักครึ่งคำ จะให้ท่านมีชีวิตก็ไม่ได้ คิดใกล้ตายก็ไม่สมปรารถนา ชายฉกรรจ์นั้นทราบดีว่า ความเป็นตายมันตกอยู่ในเงื้อมือฝ่ายตรงข้าม รีบกล่าวว่า ผู้ต่ำต้อยมิกล้าโป้ปดแม้สักครึ่งคำ สตรีที่จึงจู้พวกท่านกล้ากูมาเรียกว่าอะไร ผู้ต่ำต้อยมิทราบเป็นความสัตย์ อูห่วมแค่นเสียงอย่างเย็นชา กล่าวว่า สตรีนางนั้นมีรูปโฉมอย่างไร ท่านสามารถบ่งบอกบรรยายโดยคร่าวๆกระมัง ผู้ต่ำต้อยไม่เคยเห็นมาก่อน อูห่วมถลึงตาใสชายฉกรรจ์นั้นตะกุตะกะว่า ฟังว่าสตรีนางนั้นอายุไม่ถึง20มีเพลงกระบี่สูงเยี่ยมใบหน้ารูปไข เขาหน้างามซึ้ง อูห่วมฉุกคิดขึ้น นี่ไม่ใช่ตั้งจุ๋ยเล้งจะเป็นผู้ใดได้ ยามนั้นถามย้ำว่า นางถูกฆ่าคุมเพียงลำพังหรือ ไม่เท่าที่ทราบมายังมีสตรีอีกนางหนึ่ง อูห่วมยิ่งปักใจเชื่อมั่นว่าไม่ผิดพลาด สตรีที่ถูกฆ่ากุมอีกนางหนึ่ง คงเป็นไต่ยี่แล้ว อูห่วมขบคิดแล้วถามว่า พวกนางถูกคุมขังในที่ใดหรือ นี่นอกจากจึงจูมิว่าผู้ใดก็ไม่ทราบ จึงจูพวกท่านพำนักอยู่ที่ใดหรือ ชายกันนั้นอึ้งไปวูบจึงกล่าว ที่ห้องศิลาข้างต้นสนภายในเขตสวนหลัง ท่านเรียกว่าอะไร ผู้ต่ำต้อยเรียกว่ากัวยุ่ยตง ขอท่านอย่าได้บอกว่า เป็นผู้ต่ำต้อยแปร่งปลายต่อท่าน อูห่วมตกลงใจรวดเร็วกล่าวว่า ขอหยิบยืมผ้าคลุมไหล่ของท่านอีกครา ปาดมือตบคลายจุดให้กับชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่ง เอ่ยสืบต่อ พวกท่านทั้งสองยังคงลาดตระเวนในที่นี้ห้ามไม่ให้ส่งเสียงร้อง มิเช่นนั้นข้าพเจ้าหาคิดปลิดชีวิตพวกท่าน นับว่าง่ายดายดุจพลิกฝ่ามือ จบคำไม่แยแสสนใจทั้งสองคลุมผ้าคลุมไหล่ลงบนหัวไหล่ผูพึ่งขึ้นกระแพงล้อมดุจเกาทัณฑ์หลุดจากแหล่ง ชายฉกรรจ์ทั้งสองหันมามองหน้ากันไม่กล้าส่งเสียงร้องจริงๆ ภาวนาว่าอูห่วมถูกจึงจู้ฆ่าทิ้ง ความลับนี้จะไม่แพร่งพรายออกไป